ในรอบแรก หนูอยากได้ เค้กแบบนี้เลย ตามรูปเลยนะ ได้แน่นอน เราจะทำมัน โอ้เค้กเหรอ ฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เออ เออ แล้วอะไรคือ อ๋อ เค้กเหรอย่าทำได้อยู่แล้ว หลานรัก สิ่งที่เราต้องการแป้งเล็กน้อย ไข่สองสามฟอง และจะขาดนมได้ยังไง ตอนนี้ได้เวลามานวดแป้งกันแล้ว โอ้ ช่างสวยงามจริงๆ ใช่ไหมแม็กกี้ ทำไมต้องทำแป้งโดด้วยคะ ในเมื่อเรามีเค้กสำเร็จรูป ดูสิมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน นี่มันไม่ใช่เค้กนะ ซื้อจากร้านงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอาล่ะ อย่างที่รู้กัน ในระหว่างที่มิกเซอร์ของฉันกำลังทำงานอยู่นั้น นี่แหละที่เราต้องการ ใช่แล้วเหมาะมาก จากนั้นก็แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน และจากนั้นเราต้องเพิ่มสีสัน ฉันจะสวมถุงมือ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากัน โอ้ใช่แล้ว ตอนนี้เค้กทุกชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเท่านั้น ฮะ ว่ามากเลย เค้กของฉันก็ไม่ซ้ำใครเหมือนกัน แต่ชอบเมื่อฉันมีเนยถั่วด้วย ทาที่เค้กชิ้นแรก และจากนั้น ก็ชิ้นที่สองด้วย เรามาลองกันสักหน่อยก็ได้ โอ้อร่อยจัง ได้เวลาทาเค้กชิ้นที่สามแล้ว โอ้ขออีกช้อนนะ โซฟีไม่เห็นหรอกถ้ามันหายไป โอ้ใช่ มันอร่อยมากเลย แม็กกี้เธอทำอะไรนะ อย่าทำแบบนั้นนะ มาดูแยมโฮมเมดที่ย่าทำมาดีกว่านะ ย่าคิดว่าจะใส่ทั้งขวดเลย สวยงามมาก ตอนนี้ก็แป้งโดเส้นๆสำหรับการตกแต่ง สวยจังเลย และนี่คือพายของย่า แถมยังมีกลิ่นหอมมากด้วย ได้เวลาเอาไปอบกันแล้ว เรียบร้อย อยู่ในนี้สักพักนะจ๊ะ ส่วนย่าจะไปงีบสักหน่อย และเค้กของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาเอาเค้กมาประกอบกัน ในแต่ละชั้นของเค้กใช้ใช้ครีมที่สีแตกต่างกัน และสีจะเข้ากับสีของเค้กได้ดีด้วย ตกแต่งด้วยครีมที่ด้านนอกด้วยนะ และตอนนี้เราต้องเกลี่ยให้เนียนด้วยเครื่องมือพิเศษ โอ้ใช่ เค้กออกมาสมบูรณ์แบบมาก แต่นี่ยังไม่หมด ฉันต้องสร้างสายรุ้งแสนหวานด้วยล่ะ จากนั้นก็เอามาวางบนเค้ก และที่มีสายรุ้งจะไม่มียูนิคอร์นได้ไง และด้านข้างเป็นเมฆและก็รูปหัวใจด้วย ดูเหมือนว่าฉันก้าวข้ามตัวเองไปอีกขั้นแล้วนั่นเนี่ย เออ โอ้นาฬิกาของย่านั่นเอง ได้เวลาออกมาแล้วล่ะ มันสุกแล้วกลิ่นหอมมาก ถึงเวลาเอาให้โซฟีกินแล้ว รอเดี๋ยวนะพวกเธอย่ากำลังไป เอาไม่นะ พวกเขามีเค้กที่สวยงามมาก แต่ของฉันมันห่วยสุดๆเลย ไอเดีย ฉันต้องตกแต่งด้วยลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ล่ะ ต้องแบบนี้แหละ โซฟีรีบลองได้แล้ว โอ้ว้าว เค้กเยอะจังเลย เริ่มจากตรงไหนดีนะจำจีมะเขือเปอแปะแกจะเป็นคนแรก งั้นมาลองกัน มันค่อนข้างแห้งอะกินไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าไม่มีโค้กโอ๊ยเสียใจนะเมกกี้ โอ้ว้าวพายสตรอเบอรี่ของคุณย่า อืมกลิ่นหอมจังเลย แล้วมันก็อร่อยมากๆเหมือนเดิม คุณย่าคะ หนูรักคุณย่า โอ้ว้าว นี่มันสวยจังเลยอะต้องลองสักชิ้นเดี๋ยวนี้ โอ้ว้าว มันเป็นสีรุ้งทั้งข้างในและก็ข้างนอกด้วย แถมยังนุ่มและอร่อยสุดๆ และยูนิคอร์นตัวนี้ก็อร่อยมากๆ หนูจะให้ใครชนะดีนะหืมก็ต้องเป็นเค้กแต่เชฟไง มันไม่มีใครเทียบเลย โอ้ใช่ ฉันรู้จักงานของตัวเองดี เอาล่ะ แล้วตอนนี้หนูอยากกินป๊อปคอร์นเหมือนในโรงหนัง มันคืออะไรนะอ๋อป๊อปคอร์นนั่นเอง ย่าทำได้ ข้าวโพดอยู่นี่แล้ว เออไม่ละ มันต้องใช้เมล็ดแบบพิเศษสิ และฉันก็มีมันด้วย ต้องเตรียมภาชนะจากกระดาษฟอยล์ก่อน แล้วก็เทเมล็ดข้าวโพดลงไปอย่างหรูหราและแน่นอนน้ำมันด้วย เทลงไปที่เม็ดข้าวโพด แบบนี้แหละ แล้วก็ฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีสีสวยๆด้วยนะ เพราะมันจะทำให้ป๊อปคอร์นออกมาไม่เหมือนใครเลย สีตรงนี้แล้วก็สีตรงนี้ด้วย และตอนนี้ก็ได้เวลาเผากันแล้ว ระวังด้วยนะ เม็ดข้าวโพดมันกระโดดนะ ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เยี่ยมมากเลย คุณย่าคิดว่าไง ชอบสีนี้ไหมฮะ อย่างที่รู้กันนั่นแหละ โอ้เชฟพวกนี้ สำหรับย่าทุกอย่างต้องมาจากธรรมชาติ แค่ต้องเอาเม็ดข้าวโพดออกมาด้วยอุปกรณ์ใหม่ของย่าเท่านั้น แบบนี้แหละ เหลือแค่สัง ตอนนี้ก็ใส่เนยลงในกระทะเล็กน้อย หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปได้เลย และแน่นอนน้ำตาลด้วย เพราะว่าโซฟีของย่าชอบขนมหวานหวานมาก จากนั้นก็ปิดฝา และเราก็รอ โอ้ ดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นแล้วล่ะ ธัญพืชระเบิดในกระทะระวังด้วยนะ พร้อมแล้ว กลิ่นหอมจังเลย ได้เวลาใช้ส่วนผสมลับแล้ว ฉันจะละลายมัชเมลโล่ในกระทะจนกลายเป็นเนื้อครีม และจากนั้นก็ใส่ป๊อปคอร์นลงไปได้เลย และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และฉันจะได้ป๊อปคอร์นเหนียวๆออกมาหนึ่งลูก หรือว่าลูกบอลหลากสี่ห้าลูกล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาเทป๊อปคอร์นลงในชามแล้ว สวยงามจริงๆเลย โอ้ แซมทำอะไรออกมาเนี่ย นี่เรียกป๊อปคอร์นงั้นเหรอ นี่ เอาไปซะ มาเลย เล่นกันอย่างกับเด็กๆนะ ดูนะฉันมีถุงป๊อปคอร์นด้วย แค่ต้องอุ่นเท่านั้น วางถุงบนกระทะ แล้วก็ปล่อยให้มันสุกได้ เออใช่แล้วไม่ต้องยุ่งยากสักนิด เรียนรู้นะทุกคน เดี๋ยวก่อนสินั่นกินอะไรเนี่ย โอ้ เธอกำลังทำอะไรอยู่ อะไรเหรอคะ กินไหม โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะระเบิดแล้ว หลบแล้ว โอ้ แม็กกี้ เธอทำอะไรลงไป มันคือป๊อปคอร์นค่ะ ฉันต้องทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย มีอะไรเหลือรอดบ้างไหมนะ ยังมีอยู่อันนึงอะ โทษทีนะโซฟี คิดว่าเธอกำลังลดน้ำหนักแล้วกัน โอ้ว้าว ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย แล้วนั่นกินอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรกัน แถมยังไหม้ด้วย ไม่อะ แล้วนี่สิป๊อปคอร์นของจริง มาลองกันเลย อืม ทั้งหวานแล้วก็ทั้งอร่อย คุณย่ารู้จักหนูดีมาก โอ้แล้วนี่คืออะไรกัน โอ้ มันยืดได้ด้วย เจ๋งมาก อืม แล้วยังอร่อยเกินบรรยาย นี่มันดีมากๆ และแน่นอน ป๊อปคอร์นนี้ต้องชนะแน่นอน อ๋ออีกหนึ่งคะแนน ฉันเก่งที่สุดเลย และจานต่อไปก็คือแพนเค้ก ทุกคนทำได้ไหม มันคืออะไรนะแพนเค้กนั่นเหรอ เราต้องทำยังไงอะโอ้จริงจังกันสุดๆเลย ได้เวลาเติมไข่สองสามฟองลงในนม ย่าไม่ยอมแพ้หรอกนะ แน่นอนต้องใส่ไข่ด้วย และจากนั้นก็เติมแป้งเล็กน้อย ตอนนี้จะตีแป้งด้วยเครื่องผสมแบบมืออาชีพของฉัน และคิดว่ารอบนี้ฉันต้องชนะอีกครั้งแน่นอน เธอดีใจเร็วเกินไปนะ ที่ตีของย่าก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันหรอก ย่าตีแป้งด้วยมือตัวเองเสมอ อ่าใช่แล้วเราต้องใส่นม และอะไรอีกนะ แป้งจริงด้วย แล้วก็ไข่ ตกตกลงไปก็ไม่เป็นไรหรอก และตอนนี้ต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าแป้งมันแปลกๆอะทำไมไม่เหนียวด้วย เอาล่ะ ได้เวลาเทแป้งลงในกระทะแล้ว แบบนี้แหละ และตอนนี้เราต้องการช็อกโกแลต ย่าจะทามันบนแพนเค้ก และก็แพนเค้กอีกชั้นหนึ่ง มันออกมาสมบูรณ์แบบมาก อะไรเนี่ย เขากำลังทำอะไรนะ ฉันจะเพิ่มสีเขียวตรงนี้ เรียบร้อย ครบทุกสีแล้วเขย่าเล็กน้อย แบบนี้และแบบนี้ โอ้ใช่ เวอร์อีกแล้ว ดูนะว่าย่าทำอะไรได้ ย่าทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้ได้เวลาวาดแป้งแล้ว มันจะไม่ใช่แค่แป้งแพนเค้ก แต่มันคืองานศิลปะละ และก็ส่วนสุดท้าย เป็นรูปเหมือนของโซฟี พร้อมแล้ว อะไรกัน ทุกคนทำเสร็จแล้วอะแต่แป้งของฉันทำไมมันประหลาดอย่างนี้ เอาล่ะ เทลงในกระทะเลยดีกว่า ขอให้ออกมาดีนะ เอาล่ะโซฟีหลานหิวหรือยัง เดี๋ยวนะย่าต้องอยู่ตรงกลางสิกล้าดียังไงฮะย่า ออกไปเลยนะ อ๋อตีกันอีกแล้ว โอ้นั่นกลิ่นอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะแพนเค้กของฉันกำลังลุกเป็นไฟ เราต้องรีบเอามันออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเธอจะได้รู้กัน เออกินอะไรกันเนี่ยโอ้แม็กกี้ เธอทำอะไรลงไป อ๋อ หนูคิดว่าแพนเค้กของหนูพร้อมแล้วล่ะ โอ้ว้าว ทุกคนพยายามได้ดีมาก แล้วกินนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรไหม้อีกแล้วงั้นเหรอ มันคือแพนเค้กของแม็กกี้นั่นแน่ แค่ดูก็สยองแล้ว โอ้ว้าว นั่นคือรูปหนูบนแพนเค้กงั้นเหรอ โอ้ใช่แล้ว แล้วรสชาติเป็นยังไง อืม อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีแพนเค้กของคุณย่าอยู่ อ๋อใช่แล้ว มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วย เหมือนที่หนูชอบเลย มาลองกัน มันอร่อยมากเลยค่ะคุณย่า ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือจานที่ดีที่สุดเลย โอ้ ขอบใจจ้ะโซฟี เป็นไงบ้างล่ะเชฟ โอ้ งั้นก็หมายความว่าได้เวลาเริ่มการแข่งขันทำอาหาร ใช่ค่ะ และหนูต้องการไก่ย่าง โอ้ สบายมากย่าทำได้ ไก่งั้นเหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอะมันทั้งเมือกแล้วก็น่าขยะแขยง หยุดเลย เธอทำอะไรเนี่ย เธอไม่สามารถทำแบบนี้กับวัตถุดิบได้นะ หยุดเลย คุณย่าจะบ่นอะไรนักหนาคะ แล้วจริงๆทำไมต้องทำอาหารด้วยในเมื่อมีร้านอาหารที่เชี่ยวชาญเรื่องไก่อยู่แล้ว นี่ไงแค่กดสั่งไก่ เค เอฟ ซี ง่ายจะตายไป โอ้ มาแล้วขอบคุณนะคะ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสังเกตเห็นถ้าฉันจะกินไก่สักน่อง อดใจไม่ไหวจริงๆ ส่วนฉันจะทำไก่ตามสูตรพิเศษของตัวเอง ขั้นแรกเราจะหมักไก่กับซีอิ๊ว และจากนั้นก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์ให้รสแทรกซึมและเราเอาไปเข้าเตาอบกัน ส่งไปเลย เข้าเป้าเป๊ะ ฉันนี่เก่งจริงๆ และต่อไปเอาแตงโมมา แตงโมงั้นเหรอ ใช่ใช่คุณย่าแตงโมนี่แหละ แต่ว่าต้องเอาเนื้อในของแตงโมออกก่อน และนี่คือสูตรที่ยอดเยี่ยมที่ฉันเคยทำมาแล้วต้องหลายครั้ง นี่ เชฟ ทำอะไรกันเนี่ย ทำไมต้องขว้างแตงโมมาที่หญิงชรา โอ้ย โอ้แตงโม เจ๋งเลย
What?
เอาล่ะไก่สุกแล้ว ทีนี้ต้องเอาไปไว้ในแตงโม มาดูกันว่าโซฟีจะซาบซึ้งกับอาหารอันโอชะจานนี้หรือไม่ ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ โอ้โอ้ยส่วนฉันก็เขมือบไก่ เค เอฟ ซี จนหมดโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่เป็นไร โซฟีกินกระดูกก็ได้นะ เอาล่ะมาดูกัน ใครทำอะไรมาให้หนูบ้าง นี่มันแตงโมอะไรกันเนี่ย แล้วเกี่ยวยังไงกับไก่ย่างอะโอ้คุณย่าเหมือนเคยเลย ไมลี่ คาดหวังอะไรจากไมลี่ไม่ได้เลยอะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ หนูจะไม่แทะกระดูก และก็แตงโม ไม่เอาเหมือนกัน ไม่นะ เธอทำแตงโมของฉันแตก แต่ว่าหนูจะไม่ปฏิเสธไก่ของคุณย่า มั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆกลิ่นหอมจัง อืม เนื้อนุ่มจังเลย โอ้ใช่เลย ผู้ชนะรอบนี้อย่างไม่ต้องสงสัย โอ้ช่างวิเศษเหลือเกิน แต่ไม่น่าแปลกใจย่าฝึกฝนมาหลายปี และครั้งนี้หนูต้องการวาฟเฟิลทำได้ไหมคะ วาฟเฟิลสบายมากจ้ะ เมื่อไม่นานมานี้ย่าเพิ่งเรียนวิธีใช้เครื่องทำวาฟเฟิล เทแป้งลงไป และจากนั้นก็ปิดฝา แป้งสีขาวสำเร็จรูปไร้สาระ มันจะเจ๋งกว่าถ้าเราทำวาฟเฟิลที่สดใสจากแป้งหลากสี ใช่ แป้งหลากสีไอเดียไม่เลวเลย แต่ฉันก็มีของดีเหมือนกัน ฉันอยากทำวาฟเฟิลหมากฝรั่ง ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่แน่ ไม่รู้สิจ๊ะ พวกเธอทำอะไรกัน เอาล่ะ แต่วาฟเฟิลของย่าโอ้ยร้อนจังเลย และทีนี้ก็ได้เวลา ตกแต่งด้วยผักสลัด ไข่ชีส และก็เนื้อสัตว์ มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ คุณย่าน่าเบื่อต่างหาก ดูและเรียนรู้จากผม อาหารไม่ควรแค่อร่อยเท่านั้น แต่ว่ายังต้องสวยงามอีกด้วย ฉันสร้างสายรุ้งที่แท้จริง และเมฆน้อยจากวิปครีม และตกแต่งด้วยสปริงเกิลแสนสวย โอ้ยคุณย่าแซนด์วิชอะไรกันเนี่ย โอ้ทุกคนดูนี่สิ ไอเดียหมากฝรั่งได้ผล ตอนนี้เหลือแค่ต้องตกแต่งแล้ว มีวิปครีม เยลลี่หมีและก็หมากฝรั่งอีก และสปริงเกิลสีต่างๆ เสร็จแล้ว โซฟีได้เวลาเลือกผู้ชนะ อ๋อ ดูน่ากินจังเลย เหลือเชื่อ จานแรกที่หนูจะลองก็คือ จานน่ารักน่ารักของเชฟ อืม อร่อยมากๆ และไอเดียก็ไม่เหมือนใครด้วย และทีนี้เรามาลองมื้อกลางวันของคุณย่ากัน อืม อร่อยและก็ชุ่มฉ่ำ โอ้โห นี่มันคืออะไรอะ เหลือเชื่อ วาฟเฟิลจากหมากฝรั่ง หวานและก็อร่อยมาก แถมเป่าลูกโป่งออกมาก็สวยๆ หมายความว่าอันนี้ชนะ ฉันชนะ เย้ รู้อยู่แล้ว ขอบคุณนะโซฟี และครั้งนี้หนูต้องการของหวาน นั่นก็คือไอศครีม โอ้ดีมากว่าได้สวยจริงๆแน่นอนเราจะทำจ้า ได้เสมอ ก่อนอื่นฉันจะทำวาฟเฟิลอีกครั้ง ใช่แล้ว งั้นก็ ย่าจะเทนมใส่ชาม และจากนั้นก็ตอกไข่ลงไป เยี่ยมมาก แล้วทำไมต้องทำเรื่องไร้สาระแบบนั้นด้วยฉันสามารถสั่งไอศครีมก็ได้ เพราะยังไงฉันก็ไม่สามารถทำให้มันอร่อยได้อยู่แล้ว โอ้ นั่นไงไอศครีมบาสกินโรบินสุดโปรดอยู่นี่แล้ว เป็นไงฉันทำได้เสร็จแล้วกว่าทุกคนในรอบนี้ อืมอร่อยจัง แต่ว่าคุณย่ายังมีสตรอเบอรี่อยู่นะ แล้วทำไมไม่เอามาสักหน่อยล่ะ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน เอาวัฟเฟิลมาใส่ภาชนะ และจากนั้นก็บีบวิปครีมลงไป แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ย ฉันไม่ยอมการขโมยนะ แต่ถ้า คนขโมยคือฉันเองก็ไม่เป็นไร พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยนี่มันผลไม้และกับผลเบอร์รี่ของย่านะ ทำกันได้ยังไง แล้วย่าจะใช้อะไรเหลือแค่แตงกวา ย่าโกจริงๆแล้ว ช่างเถอะ มีอะไรก็ต้องทำมันออกมาทั้งอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพไอศครีมแตงกวากำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ หวังว่ามันจะอร่อยและโซฟีจะชอบ และย่าจะตกแต่งด้วย และก็เสียบแตงกวานี่จ้ะเสร็จแล้ว โซฟีได้เวลาลง สวยจังเลย เอ่อ ยกเว้นอันสีเขียวๆน่ากลัวน่ากลัวนี่มันคืออะไร แตงกวางั้นเหรอ ใช่แล้วจะลองสิ ก็ได้ค่ะหนูจะลอง เออจะอ้วกอะ ไม่อร่อยเลย ฮ่าฮ่าคุณย่ากับการทดลองของเธออีกแล้ว โอ้ แต่ของไมลี่ดูน่าอร่อยมาก มาลองกัน อืม อร่อยมากๆเลย ทีนี้ก็ได้เวลาลองไอศครีมของเชฟแล้ว อืม มันไม่ใช่แค่ไอศครีมแต่เป็นของหวานจริงๆ โอ้เยี่ยมเลย มีขนมมากมาย ละลายในปากด้วย หยุดกินไม่ได้แล้ว อันนี้ชนะค่ะเชฟ โอ้เยี่ยมในที่สุดฉันก็ชนะใสๆ น่าสนใจ ลิลลี่อยากกินเฟรนช์ฟรายส์ถ้าทุกคนพร้อมแล้วกันก็มาเริ่มทำอาหารกันเลย ได้สิจ้าเฟรนช์ฟรายส์อะไรจะง่ายไปกว่านี้ มาทำจากแตงโมกันเถอะ ก่อนอื่นต้องผ่า เอามีดออกมา มีดเล็กๆแบบนั้นเทียบกับมีดคมๆระดับมืออาชีพของฉันไม่ได้หรอก ให้ยืมไหมคะคุณย่า ไม่เป็นไรจ้าย่าจะใช้ไม้นวดแป้ง ต้องแบ่งแตงโมออกเป็นสองซีก เป็นไงล่ะ แค่ทุบครั้งเดียวก็ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณย่าทุกอย่างเป็นไปได้ ทีนี้ก็หั่นแตงโมด้วยมีดยักษ์ เยี่ยมมาก เทออกมา และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเฟรนช์ฟรายแตงโมของแท้ ดีงาม ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะพร้อมแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ย่ายังต้องการซอส เรื่องนี้แก้ไขได้ ย่าจะทำซอสช็อกโกแลต ละลายช็อกโกแลตและนมในหม้อ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดกลายเป็นเนื้อเดียวกันก็เทในถ้วยซอสได้ ทันแทน เชฟคิดว่ายังไงบ้าง ทีนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย ความคิดของฉันมักล้ำเลิศเสมอ ลิลลี่ตัวน้อยอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ฉันทำมันจากมะม่วง มันมีสีเหมือนมันฝรั่งจริงๆ วางบนถาดอบ จากนั้นเอาไปใส่ในเตาอบกันเลย ระหว่างนี้ละลายไวท์ช็อกโกแลตในหม้อ ใช่แล้วหักลงไปแล้วก็ใช้เตาเผาอุ่น เมื่อช็อกโกแลตละลายกลายเป็นของเหลว เทใส่ชามเล็กๆ หลายๆชาม เยี่ยมมาก ทีนี้ ต้องเปลี่ยนสีช็อกโกแลต ฉันอยากให้มันมีสีสันสดใส เติมสีสองสามหยดแล้วก็คนให้เข้ากัน สำเร็จ จุ่มมะม่วงทอดในช็อกโกแลตสีต่างๆ และทำให้มะม่วงทอดเคลือบช็อกโกแลตออกมาน่ากินยิ่งขึ้น ดูสิออกมาสดใสและก็น่าอร่อยแค่ไหน เจ๋งจัง แต่ฉันจะทำอะไรที่อร่อยกว่านั้น ใช่แล้วฉันมีป๊อกกี้ จริงๆมันดูเหมือนเฟรนช์ฟรายส์เลยอะแค่ใส่จานและแน่นอนต้องมีซอสด้วยนะฮะใช่แล้ว นี่ไง ผสมนูเทลล่าสีเหลืองกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ใช่แล้วสมบูรณ์แบบ สุดยอดเลยและซอสก็ออกมาเป็นสี ส้ม เจ๋ง มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจุง ฉันทำสำเร็จ ลิลลี่ เธอลองได้แล้วล่ะ
เป็นไงเป็นไง โอ้โห จริงด้วยทุกอย่างน่าอร่อยมาก หนูจะเริ่มจากอันนี้แหละ ป๊อกกี้ จิ้มซอส อืม มาลองกัน โอ้ อร่อยจังเลย
อืม
สุดยอด แล้วมีอะไรอีกนะ เฟรนช์ฟรายส์แตงโมเหรอ จิ้มซอสเอาไม่นะ มันหักอะทุกชิ้นเลย ไม่ได้ลองด้วยซ้ำ ห่วยแตก เหลือจานสุดท้าย ว้าว ดูสวยงามอลังการมาก มาลองกันดีกว่า อร่อยสุดๆเลย มันคือมะม่วง หนูตัดสินใจแล้ว เชฟชนะค่ะ โอ้ ใครสงสัยบ้างล่ะ ฉันคืออัจฉริยะ เก่งอยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ หนูอยากกินพาสต้าทุกคนทำได้ไหมคะ ได้เลยพวกเขารับมือได้แน่นอน นึกอะไรดีๆได้แล้ว มีดคมมาก แต่ไม่ทดสอบดีกว่า หั่นไส้กรอก มันออกมาเป็นเหมือนรองเท้าเลย นี่ไง เจ๋ง วิ่ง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  ทีนี้เราจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้กัน แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องทำตุ๊กตาจากสปาเกตตี้และไส้กรอกก่อน นี่ไงอย่างเจ๋งอะได้เวลาที่มิสไส้กรอกต้องอาบน้ำแล้ว ลงไปในหม้อที่มีน้ำร้อนๆ โอ้มิสไส้กรอกต้องชอบแบบนี้แน่ๆ วิเวียนไอเดียของเธอไม่เหมือนใครจริงๆ เธอทำสปาให้ไส้กรอกที่มีผมสปาเกตตี้ ขูดชีสอีกเยอะๆ และจากนั้นก็ปั้นชีสให้เป็นลูกกลมๆ เราจะทำน้องหมาให้กับมิสไส้กรอก เรียบร้อย คุณย่าดูจานนี้สิคะ โอ้วิเวียน เธอทำได้เก่งมากจ้า ทีนี้ก็ถึงตาย่าแล้วสินะ ย่าต้องการส่วนผสมพิเศษ มันก็คือสาหร่าย แต่ว่าเปิดกระป๋องไม่ได้นะสิ เร็วเข้า โอ้ย เอาล่ะ ย่ารู้แล้วว่าต้องทำยังไงถึงจะแข็งแรง ต้องกินบรอกโคลีแล้วก็ดอกกะหล่ำ ต้องกินทั้งหมดนี่เข้าไปเลย ใช่ใช่ใช่ ย่ารู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่ขยายใหญ่ขึ้น สุดยอด ทีนี้ ย่าสามารถใช้พละกำลังเปิดขวดโหลได้ทุกขวด ใครจะรู้ว่าคุณย่าแข็งแกร่งขนาดนี้ เทสาหร่ายใส่จาน และก็ตกแต่งด้วยบรอกโคลีและดอกกระหล่ำข้างๆ จานของย่าก็พร้อมแล้วจ้า คุณย่าจะเอาสิ่งนั้นให้หลานสาวกินจริงๆเหรอเนี่ย ฝันร้ายชัดๆ ฉันจะทำสปาเกตตี้จากแป้งแพนเค้ก พอทุกอย่างพร้อมแล้วก็ตกแต่งสปาเกตตี้ด้วยสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ด้วย มาราดซอสช็อกโกแลตให้ทั่วกันเถอะ มันต้องอร่อยแน่นอน ซอสช็อกโกแลตกินกับอะไรก็อร่อย ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์เล็กๆ หอมๆ ใช่แล้วมันเข้ากันมาก กลิ่นหอมเวอร์ เรียบร้อย เอาล่ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนทำทั้งหมดเพื่อหนูแล้วเนี่ย มาเริ่มจากตุ๊กตาไส้กรอกกันดีกว่า มีสปาเกตตี้ด้วยน่ารักสุดๆอ๋อไม่อะหนูไม่กล้ากินมันน่ารักเกินไป แต่ว่ามีก้อนชีสหมาน้อยอยู่ตรงนี้อะ สิ่งนี้หนูกล้าลอง อืมอร่อยจังเลย ขอบคุณนะคะพี่สาว ทีนี้ก็มาลองจานต่อไปกัน ต่อด้วยพาสต้าสีสันสดใสแสนน่ารัก วิเศษ มันอร่อยมากๆ หนูชอบพาสต้าหวานๆ กดไลค์ให้เลย เหลือแค่จานเดียวแล้ว ฮ่ามันดูแย่มากอะแต่ว่าหนูต้องลอง ใช่แล้ว ไม่ อย่าแย่หนูจะอ้วกอะ นี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาที่อยากคาดหวังไว้ ลิลลี่อยากขอโทษ